นำเสนอ ประโยชน์ของการฝึกอบรม การฝึกอบรมเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการพัฒนาการฝึกอบรมที่ดี จึงต้องสนองตอบกับวัตถุประสงค์ที่องค์กรต้องการ หากว่าการฝึกอบรมไม่สามารถสนอง ตอบกับวัตถุประสงค์ที่องค์กรต้องการ การฝึกอบรมนั้นๆจะได้รับประโยชน์ที่ลดน้อยลง ซึ่งการฝึกอบรมมีประโยชน์ต่อทั้งหน่วยงาน ห้าง ร้านค้า องค์กร และการฝึกอบรมมีประโยชน์ต่อทั้งตัวของบุคคล บุคลากร ซึ่งผู้เขียนของขยายรายละเอียดตามข้อความด้านล่างนี้ การฝึกอบรมมีประโยชน์ต่อหน่วยงาน ห้าง ร้านค้า องค์กร ดังต่อไปนี้ 1. ช่วยเพิ่มผลผลิตรายได้กำไรให้แก่หน่วยงาน 2. ช่วยลดค่าใช้จ่าย เวลา ลดอุบัติเหตุ ลดการลาออกของบุคลากร 3. ช่วยให้เกิดความสามัคคี ช่วยให้เกิดมีทิศทางในการทำงานไปในทิศทางอย่างเดียวกัน 4. ช่วยให้หน่วยงานขยายงานขยายสาขาได้มากขึ้น และรวดเร็วยิ่งขึ้น 5. ช่วยให้หน่วยงานมีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับตัวได้ทันต่อการแข่งขัน การฝึกอบรมมีประโยชน์ต่อบุคลากรดังต่อไปนี้ 1. เสริมสร้างองค์ความรู้ทักษะประสบการณ์ใหม่ๆให้แก่บุคลากร 2. เป็นการลดความขัดแย้ง และเพิ่มความสัมพันธ์อันดีของบุคลากร 3. ทำให้บุคลากรเกิดการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ตลอดเวลา ทำให้มีความกระตือรือร้นในงานที่ทำ 4. ลดการกำกับควบคุมการติดตามการทำงานของบุคลากร 5. เพิ่มศักยภาพ ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดในการกล้าแสดงออกของบุคลากร ครับ สวัสดีครับ